ก็อยู่กับช่อง Kendo Kidza นะที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็คือเหล่าเยลลี่นะครับ นี่เขามีทั้งเยลลี่สไปเดอร์แมนเยลลี่ลูกบาสเยลลี่ลูกเป็ด เยลลี่แตงโม เยลลี่ลูกตา แบบที่มันใส่ แพ็คมาอย่างนี้นะแต่ดู เสี้ยวเดียว เราขาดทุน <laughs> เราเหลือไว้อันที่มันแปลกๆที่ไม่ใช่ตาที่ไม่ใช่ลูกตากับโลกลูกโลกเอามาโชว์หน่อยลูกโลกนะครับ นี่ลูกโลก มันก็จะเป็น ไอ้ลูกแปลกๆที่ไม่ใช่ลูกตากับลูกโลกมันก็จะ เหลือไว้อย่างละอันอย่างละอันนะครับที่เหลือผมกินไปหมดเลย เหลือไว้อย่างละอันเหลืออย่างละอันไว้รีวิวเนี่ยนะครับมา เราก็มาดูอันแรกครับสไปเดอร์แมนนี่ ผมเข้าไป นี่สไปเดอร์แมนนะครับอันที่สองนะครับลูกบาสมา บาสเกตบอล ต่อไปลูกเป็ด เป็ดน้อย แตงโม ลูกเป็ดแตงโม ปีกมันจะใหญ่แต่แกะง่ายนะครับ เนี่ยพวกนี้เนี่ยเสี้ยวเดียวเสี้ยวเดียวอย่างเงี้ยเหมือนเป็นลูกตาปีศาจ <laughs> มา ลูกโลกครับ ลูก ตาครับ นี่ครับ กระปุกอันนี้เป็นกระปุกของลูกตากับลูกโลกครับแต่ไอที่ไม่ใช่ลูกตากับลูกโลกก็คือไอพวกนี้ครับก็คือซื้อร้านแยกมา เนี่ยลูกตากับลูกโลกเนี่ย ลูกตากับลูกโลกเนี่ยคือกระปุกอันนี้ครับ ลูกตากับลูกโลกก็กระปุกอันนี้เหมือนกันอันนี้เอาไปให้น้อง แล้วก็เพื่อน นะ เรามาดูเรามาแกะกินกันเลยครับสไปเดอร์แมนนะผมลองกินดูแล้ววิธีการแกะนะครับเราต้องตรงกลางครับมันอาจจะบาดมือเราได้นะบีบ ได้แล้วนะ มา โอ้โห ทำไมมันทำลายตึกนี้ไม่ได้มา กินกันเลย รสชาติแบบ เหมือนสตรอเบอรี่อ่ะสีแดง ไม่ได้ ลูกบาสผมยังไม่ได้กินนะลูกบาสผมยังไม่เคยกินหมูไม่รู้เหมือนกัน บาดมือ เราต้องใช้ตัวช่วยครับ ให้ทีมงานของผมแกะให้ คนติดตามแค่นี้เป็นทีมงานแล้ว ลูกบาส ตรงนี้ม่วงๆแสดงว่ามีไส้ สองครับ เหมือน รสอะไร น่าจะเป็นบลูเบอร์รี่นะ ให้ทีมงานของเราชิมดู เป็นรสบลูเบอร์รี่จริงนะ ต่อไปลูกเป็ด ลูกเป็ดผมเคยกินแล้วมันเป็นเสาวรส มันเป็นกลิ่นเสาวรสอ่ะ เดี๋ยวบอกก่อนเนี่ยเห็นไส้แล้วเนี่ยมันเป็นแดงๆเนี่ย เป็นไส้เสาวรส ผมส่งไปให้น้องผมที่อยุธยานะครับ แล้วยายของน้องผมก็กิน ยายผมชอบกินเสาวรส ยายผมชอบกินเสาวรส ลายมันก็มาติดนี้ ลายเป็ดมันก็มาติดนี้ นะ กัดไปตรงๆไส้เลยครับ ไม่โดน เห็นแค่จุด แบบรสเสาวรสอ่ะ กินเสาวรส เป็นไส้ สีแดงครับ ใช่ดูเหมือนว่าจะเป็นไส้สตรอเบอรี่ใช่ไหมครับ นะ อยากให้ได้กลิ่นจังเลยกลิ่นคือแบบหอมเลย แตงโม แตงโมปีกมันจะใหญ่ ทำไมเนี่ย เนื้อเปื่อยหมดแล้ว แตงโม กลิ่นแตงโมเหมือนไอติมแตงโมเลย อันนี้คือตูดใช่ไหมโอเคงั้นเรากินตรงนี้ แต่ตัวนี้เป็นสีเข้มๆแสดงว่ามีไส้อยู่นี้ นะสีเข้มๆ กินไหมโอ้โหแลบลิ้นออกมาเลย ลิงกินไหมไม่กิน ม่อนกินไหมไม่กินขนาดพี่ม่อนยังไม่กินอ่ะมันอร่อยเกินพี่ม่อนเสียดาย แตงโม พลาดแตงโมเลย ผมจะเป็นอะไรไหมเนี่ยกินเยอะขนาดนี้ นะ นะครับแล้วเป็น กระปุกเราให้เห็นกระปุกก่อนเนี่ย ผมต้องกินทุกอันเลยเนี่ย ไปเพื่อคนดู เด็กซ่าทำไมมันแกะยากเนี่ย ไม่ได้ ใช้เขายังไม่ได้ ม่อนมีของพิเศษไหมไม่มี ใช้ฟันแทะเอา ยังไงอะ ตายแล้ว ลืมบอกไว้ตอนนี้ผมอยู่บนเตียง2ชั้นนะนี่ แกะอย่างยากเลย ตาของ มอนเตอร์มาได้ ตาออกมาแน่ อันมันก็ทั่วไปครับมันเยลลี่เยลลี่ ผมจะกินให้ดูอันเดียวนะเดี๋ยวผม ท้องเสียอีก <laughs> มันเยอะเกินอ่ะมา เดี๋ยวก่อนนะ เหนียวเหนียว อร่อย นี่รสแอปเปิ้ลเขียวนี่รสสตรอเบอรี่ มา ลูกตา ลูกตาก็เป็นแบบแบ่งครึ่งนะครับ คล้ายๆกับนี้เลยแต่มันจะนุ่มกว่าครับ ลูกโลกนะฮะ ก็เป็นแบบเยลลี่นะครับไม่มีไส้ ใครอยากให้ผมกินของอันนี้บ้างครับ อยากให้ผมกินโชว์ไหม โอเคครับโอเคคนไม่อยากให้กิน มา สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวบอก นี่ครับก็ผมซื้อมา1กระปุก50ลูกครับแบ่งไปให้น้องผม30ลูก ก็มา2กระปุก สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย